สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะกับการเปิดไพ่รายสัปดาห์จากVARAมาเล่านะ คราวนี้นะคะจะเป็นการเปิดตามวันเกิดนะคะ อิทธิพลคำทำนายจะอยู่ระหว่างวันที่ 1-7 พฤศจิกายน 2563 ค่ะ ที่ผ่านมาต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าวรามีเรื่องราวธุระให้จัดการต่างๆ มีโครงการโปรเจกต์ต้องเริ่มต้นมากมายนะคะ ก็เลยออกจะยุ่งไปนิดนึงดังนั้นเนี่ยก็เลยเว้นว่างจากการทำคลิปไป แต่ว่าตอนนี้กลับมาแล้วค่ะ ยังไงก็กลับมาติดตามรับชมกันเหมือนเดิมนะ ถ้าชอบใจกันเนี่ยก็รบกวนกดไลค์แล้วก็ Subscribe นะคะที่ Facebook หรือว่า YouTube ของVARAมาเล่าด้วยนะคะ แล้วก็มี TikTok ด้วยนะสำหรับคนที่มี TikTok นะคะ ก็ยังไงฝากติดตามกันด้วยเช่นกัน เอาล่ะ เรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะคะสำหรับเรื่องการงานของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ คุณได้ไพ่9ดาบนะคะ นั่นหมายถึงว่าในช่วงสัปดาห์หน้านี้จะมีเรื่องให้ไม่สบายใจเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ซึ่งเป็นปัญหาที่ทางออกมันยังค่อนข้างที่จะคลุมเครือหรือเรียกได้ว่าไม่มีนะคะ เลยทำให้คุณเนี่ย คิดวนเวียนแล้วก็นอยว่าเฮ้ยเราจะเอายังไงเราจะแก้ยังไงดีนะคะ เพราะว่าคนอื่นๆฝ่ายอื่นๆเนี่ยก็เหมือนรอการตัดสินใจของคุณอยู่นะ ซึ่งคุณจะรู้สึกเหมือนโดนกดดันมากๆเลยนะคะวราขอเตือนเป็นพิเศษนะคะสำหรับคนที่มีโรคประจำตัวอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นโรคที่เกี่ยวกับเรื่องของภูมิแพ้นะคะ ไมเกรน หรือว่าโรคที่เกี่ยวกับพวกประสาทต่างๆออฟฟิศซินโดรมเนี่ยถ้าสมมุติว่าความเครียดในระดับนี้นะคะ มันมีโอกาสที่จะทำให้คุณเนี่ยป่วย แล้วก็ถึงขั้นต้องเข้าโรงพยาบาลได้เลยนะ ถ้าสมมติว่ายังคิดอะไรไม่ออกก็ขอให้ผ่านสัปดาห์นี้ 1-7 พฤศจิกายนนี้ไปก่อนก็แล้วกัน เพราะว่าไปหักโหมคิดเยอะๆเนี่ย มันอาจจะทำให้คุณไม่สบายเอาได้นะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้คนที่เกิดวันจันทร์ก็แล้วกันสำหรับในเรื่องของความรักนะคะ ได้ไพ่6ถ้วยนะคะคนที่มีคู่แล้วนะ คุณเนี่ยจะรู้สึกว่าพฤติกรรมเก่าๆนะคะ ของแฟนคุณเนี่ยกลับมาอีกครั้งนึงแล้วนะคะ แม้ว่าจะมีการเปิดใจเคลียร์ใจหรือบอกไปแล้วว่าไม่ชอบในสิ่งนี้ก็ตามนะคะ แต่ว่าวงจร ชีวิตแบบนั้นเนี่ยก็จะกลับเข้ามาในชีวิตคู่ของคุณอีกรอบนึง ยังไงก็อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ ค่อยๆใจเย็นๆ แล้วก็เปิดอกเปิดใจคุยกันนะคะสำหรับคนโสดให้ระมัดระวังนะคะ ว่าจะมีคนที่เคยคุยกันมาก่อนนะคะ อาจจะกลับเข้ามาในชีวิตได้ ไม่ว่าจะเป็นแฟนเก่ากิ๊กเก่านะคะ หรือคนที่เคยแค่คุยกันแชทกันแล้วหายไปเนี่ย เขาจะโผล่กลับมาให้คุณได้เจอได้รู้สึกกันอีกรอบนึง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นวราไม่ได้บอกนะว่าการกลับมาคราวนี้จะแบบ ดีจะแบบว่าได้ลงมือลงจับมือถือแขนตกล่องปล่องชิ้นกันอันนั้นไม่ได้ยืนยันนะคะอาจจะเป็นไปได้ว่ากลับมาแค่ให้เรารู้สึกจึกๆแล้วก็ออกไปนะคะหรืออาจจะเป็นไปได้เช่นกันที่กลับมาแล้วได้เริ่มต้นกันใหม่สานสัมพันธ์กันใหม่ก็เกิดขึ้นได้นะคะยังไงก็ขอให้แฮปปี้นะคะ สำหรับคำแนะนำจากพี่ลูกเต๋านะชาววันจันทร์ได้เป็นรูปเด็กนะคะนั่นหมายถึงว่าแม้ว่าจะมีเรื่องต่างๆที่ทำให้คุณเครียดในเรื่องของการงานนะแต่ว่าถ้าคุณมีโปรเจกต์ใหม่หรือว่าอะไรที่อยากทำนะคะก็สามารถลงมือทำได้เลยมันจะเป็นช่วงเวลาที่ดีนะที่เราแบบว่าจะได้เอาไอเดียนั้นมาสร้างให้เกิดเป็นเรื่องจริงๆนะคะให้เกิดเป็นผลงานจริงๆแล้วก็สำหรับคนที่อยากตั้งครรภ์นะคะอยากมีบุตรอะไรแบบนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะยังไงก็เร่งทำกันบ้านด้วยแต่ว่าคนที่ยังไม่พร้อมก็ระมัดระวังด้วยนะคะเพราะว่าอาจจะเกิดการพลาดพลั้งแล้วก็มีน้องได้เช่นกันค่ะต่อมามาดูที่คนวันอังคารนะคะในเรื่องของการงานคนวันอังคารได้ไพ่นักรบกลับหัวนะคะนั่นหมายถึงว่าคุณจะรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็รีแลกซ์ขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมาแล้วนะเพราะว่าอะไรที่คุณต้องไปตะลุยต้องไปแก้ไขต้องออกไปรับบทนักรบในการกู้ศึกหนักเพื่อองค์กรของคุณหรือว่าเพื่อธุรกิจของคุณเนี่ยช่วงที่หนักที่สุดมันได้ผ่านไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่คุณได้ผ่อนคลายหรือว่าเป็นช่วงที่คุณเนี่ย ได้กลับมาบ้านหรือว่ากลับมาที่ออฟฟิศเดิมที่สำนักงานใหญ่หรืออะไรเงี้ยไม่ต้องออกไปบุกที่ไซต์งานข้างหน้าหรือว่าไปเจอลูกค้าด่าอีกแล้วนะคะเหมือนกับว่าปัญหาต่างๆเนี่ยได้รับการแก้ไขไปแล้วเรียบร้อยก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับชาววันอังคารแต่ในเรื่องความรักเนี่ยสิคะค่อนข้างน่าเป็นห่วงเลยเพราะว่าคุณเนี่ยได้เป็นไพ่3ดาบนะคะนั่นหมายถึงว่าจะมีเรื่องราวที่ทำให้คุณรู้สึกเจ็บใจหรือว่าเสียใจเป็นอย่างมากเลยนะคะเอาเป็นว่าถ้าเกิดโสดอยู่เนี่ยก็ดูให้ดีๆว่าคนที่คุยเนี่ยเขาคิดแบบเดียวกับเราหรือเปล่าหรือว่าเขาคุยกับเราคนเดียวหรือเปล่านะเพราะเป็นไปได้ว่ามันอาจจะไม่ใช่อย่างที่เราคิดนะคะในส่วนของคนที่มีคู่อยู่แล้วก็เช่นกันนะมันจะยังมีความรู้สึกเสียใจน้อยเนื้อต่ำใจหรือว่าช้ำรักช้ำใจอะไรอยู่ต่างๆนานาเนี่ยยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับชาววันอังคารนะคะฝนก็ตกหนักอย่าไปฟังกรีนเวฟหรือว่าพี่อ้อยพี่ชอตมากมายนะเพราะว่าเดี๋ยวจะร้องไห้เสียน้ำตานะคะสำหรับคำแนะนำจากพี่ลูกเต๋านี่ได้เป็นรูปนี้นะคะนั่นหมายถึงว่า ชาววันอังคารสำหรับสัปดาห์นี้ทำอะไรอย่าใจลอยนะคะต้องมีเป้าหมายนิดนึงเพราะดูแล้วว่าเหมือนคุณเนี่ยจะไปหมกมุ่นหรือว่าคิดถึงเรื่องความรักซะมากมายนะคะทำให้คุณเนี่ย lost target หรือว่าเหมือนเป้าหมายมันไม่ชัดเจนเพราะว่าเราไม่มีกระจิตกระใจนั่นเองยังไงก็ดูแลตัวเองดีๆนะคะทั้งในเรื่องของจิตใจแล้วก็ร่างกายแล้วก็กลับมาโฟกัสที่เรื่องงานด้วยค่ะ ต่อมาคนที่เกิดวันพุธนะคะในเรื่องของการงานคุณได้เป็นไพ่8ถ้วยนะคะนั่นหมายถึงว่า จะมีการตัดสินใจ เดินทางออกจากจุดที่เป็นอยู่นะคะคำว่าเดินทางนั้นหมายถึงอะไรได้บ้าง 1 หมายถึงการโยกย้ายปฏิบัติ สถานที่ปฏิบัติงาน เช่นคุณอยู่สำนักงานใหญ่มาตลอด แต่ว่าโดนสั่งให้ไปอยู่สาขาย่อย อาจจะเป็นไปได้ว่าไปถึงต่างจังหวัด หรือว่าแค่ในกรุงเทพนี่แหละ แต่ว่าอาจจะเป็นสำนักงานที่คุณไม่เคยต้องไปมาก่อน หรืออาจจะหมายถึงการลาออกนะคะ แบบเศร้าๆ แบบรู้สึกว่าฉันจำเป็นต้องออกแล้วแหละ เพราะว่าที่นี่มันไม่ใช่ที่ของฉันอีกต่อไปหรืออะไรอย่างนี้นะ ก็เรียกได้ว่าจะเกิดการเดินหันหลังให้กับสถานที่ที่เราทำอยู่ตอนนี้ หรืออีกนัยหนึ่งนะ อาจจะเป็นไปได้ว่าลูกทีมของคุณหรือว่าคนในทีมงานของคุณเนี่ยจะมีคนลาออก แล้วก็เดินจากทีมคุณไปก็เป็นได้เช่นกัน ซึ่งจะสร้างความระส่ำระสายหรือว่าเศร้าในทีมนะคะ เกิด feeling แบบ negative หรือว่า feeling แบบลบๆในทีมเกิดขึ้นนะคะ เพราะคนจะใจเสียกันอะไรแบบนี้ เหมือนแบบเฮ้ยคนนี้ลาออกแล้วแล้วเราล่ะอะไรอย่างเงี้ย ยังไงก็ใจเย็นๆไว้ก่อนนะคะ ถ้าสมมุติว่าตัดสินใจอะไรยังไม่ได้ก็อยู่ที่เดิมไปก่อนนะคะ ไม่เสียหายอะไร ในเรื่องของความรักนะคะ ได้ไพ่ราชินีดาบเลย นั่นหมายถึงว่า คุณเนี่ยจะมี การแก้ปัญหาหรือว่าการตัดสินใจที่ค่อนข้างเด็ดเดี่ยวมากๆนะคะ ในสัปดาห์นี้เรียกได้ว่าอะไรที่คาราคาซังหรือว่าเรื้อรังมานานเนี่ย ในสัปดาห์นี้ดูเหมือนกับว่าคนวันพุธจะสามารถตัดให้ขาดเลยชับชับชับได้เลยนะคะ ก็คือไม่อะไรอาวรณ์หรือว่าไม่คิดวนไปวนมาอีกต่อไปแล้ว ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ เราเจ็บทีเดียวไปเลยนะคะ จะได้เหมือนกับไม่ต้องเรื้อรัง แล้วก็ในส่วนของคนที่ ยังไม่ได้จะต้องแก้ปัญหาหรือว่าต้องเลิกอะไรกับใครเนี่ยนะ ก็จะเป็นช่วงที่ควรจะระมัดระวังคำพูดคำจานิดนึงนะคะ เพราะช่วงนี้เนี่ยคุณจะตรงไปตรงมาจนเรียกได้ว่าแฟนหรือคู่ของคุณหรือคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคุณใช้คำพูดแรงจังแบบขวานผ่าซากเหลือเกิน จี้ใจดำเหลือเกินอะไรเงี้ย มันจะทำให้เกิดการทะเลาะกันได้ง่ายนะคะ กระทบกระทั่งกันอะไรแบบนี้ ยังไงก็ใจเย็นๆนิดนึงนะคะ ชาววันพุธในเรื่องของความรัก คำแนะนำนะคะ จากพี่ลูกเต๋าได้เป็นรูปหน้ากาก ซึ่งหมายถึงว่าสัปดาห์นี้นะคะ 1-7 พฤศจิกายนนี้เนี่ย ให้ระวังคนที่ไม่จริงใจจะโผล่ขึ้นมาในวงจรของคนวันพุธนะ นั่นหมายถึงว่าเขาเนี่ยจะพูดอีกอย่างทำอีกอย่าง หรือว่าหน้าไหว้หลังหลอกนะคะ อาจจะเอาคุณไปพูดเสียหายลับหลัง หรือว่าชักนำคุณไปในทางที่ผิดอะไรแบบนี้ มีการเล่นพรรคเล่นพวกเกิดขึ้นนะพูดง่ายๆนะคะ ยังไงก็ระมัดระวังตัวเอาไว้ด้วยนะ แต่ถ้าใครที่ทำงานเกี่ยวกับการต้องสื่อสารหรือว่ามีการ Presentation ต้องขายงานขายอะไรเงี้ย ก็จะเป็นช่วงที่คุณเนี่ยทำได้ดีนะคะ ไอเดียบรรเจิด เพราะว่า คุณจะสามารถที่จะเหมือนกลบเกลื่อนความที่ไม่เป๊ะไม่แม่นของแผนงานคุณได้นะคะเพราะว่าคุณจะ present ได้โดดเด่นมากๆเลยนะคะเอาล่ะมาดูคนวันพฤหัสบ้างดีกว่าว่าในสัปดาห์ 1-7 พฤศจิกายนนี้การงานจะเป็นยังไงบ้างนะคะคนวันพฤหัสได้ไพ่8ดาบเลยทำไมล่ะทำไม คุณรู้สึกอึดอัดรู้สึกแย่มากเพราะว่าไอเดียที่คุณเสนอไปนะคะมักจะไม่ได้รับการตอบสนองนะคะจากทีมงานไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าหรือใครก็ตามอะไรอย่างเงี้ยคุณรู้สึกเหมือนกับ ไม่มี action หรือว่าไม่มี contribution อะไรให้ทีมได้เลยเพราะว่ามันเหมือนกับคนอื่นไม่เห็นด้วยกับคุณหรือว่าคุณโดนตัดแขนตัดขาตัดกำลังในเรื่องของ budget ในเรื่องของกำลังคนในเรื่องของอำนาจ power ที่เคยมีต่างๆนะคะมันก็จะไม่เหมือนเดิมทำให้คุณเนี่ยรู้สึกเหมือนแบบน้ำท่วมปากพูดไม่ออกบ่นไม่ได้แล้วก็จะออกตอนนี้ก็ไม่ได้เช่นกันนะคะมันเลยเป็นภาวะที่รู้สึกอึดอัดมากๆนะคะแต่ว่า วราเชื่อว่าคนวันพฤหัสนะคะพื้นดวงก็เป็นคนที่เข้มแข็งแล้วก็มีสติมีความรู้อยู่แล้วยังไงก็ขอให้ผ่านวีคหน้าไปได้ด้วยดีก็แล้วกันในเรื่องของความรักนะคะได้เป็นราชินีไม่ใช่ราชานะคะเป็น King of Wands นะคะราชาไม้เท้าซึ่งหมายถึงว่าในช่วงนี้ถ้าคุณมีคู่รักอยู่แล้วนะก็จะเป็นแนวที่ต้องดูแลตัวเองแบบบุฟเฟ่นิดนึงนะคะเพราะว่า คู่ของคุณเนี่ยเขาสนุกสนานกับการทำงานซะมากกว่าสนุกสนานกับโปรเจกต์ที่เขากำลัง ทำกำลังวางแผนอยู่อะไรอย่างนี้นะก็เลยจะทำให้รู้สึกว่าอ่ะเป็นแนวคุยกันปฏิสัมพันธ์กันในการแลกเปลี่ยนไอเดียกับคู่กับแฟนอะไรอย่างนี้มากกว่ามันจะไม่ใช่เป็นรักแบบอุ้ยหวานแหววโรแมนติกจูงมือกันไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างนั้นนะคะก็จะเป็นแนวแบบเฮ้ยต่างคนต่างอยู่ต่างใช้ชีวิตแต่ยังรักกันนะแต่ว่ามีการปรึกษากันเรื่องงานปรึกษากันเรื่องไอเดียปรึกษากันเรื่องอนาคตอะไรแบบนี้มากกว่าก็คือจะไม่เชิงโรแมนติกซะทีเดียวแต่ถ้าสมมติคุณเป็นคนโสดนะคะแล้วก็เป็นเพศหญิงเนี่ยมันจะมีคนที่ผ่านเข้ามานะคะในแบบที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกสนใจก็คือว่าจะเป็นคนที่ เป็นเจ้าชายนะคะเป็นคนที่ไม่ใช่เจ้าชายเอาใหม่สิเป็นผู้ชาย เป็นผู้ชายที่มีความน่าสนใจดูเท่ๆดูคูลๆดูมีความคิดนะคะดูเป็นคนที่ น่าสนใจแล้วทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะคุยอยากจะสานต่อก็ลองเปิดใจดูนะสำหรับสาวโสดวันพฤหัสเอาล่ะคำแนะนำจากพี่ลูกเต๋านะคะได้เป็นรูปของคนที่ทิ้งของลงในชักโครกนะคะนั่นหมายถึงอะไรเขาบอกว่าอะไรก็ตามที่คนวันพฤหัสรู้สึกติดใจค้างคาใจจากในอดีตนะก็ ให้ลืมมันไปซะนะคะให้อภัยตัวเองให้อภัยคนรอบข้างนะคะแล้วก็ทิ้งเรื่องราวเหล่านั้นไว้ในอดีตแล้วเราก็ move on ต่อไปข้างหน้านะคะอย่าไปพะวักพะวงกับเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตหรือว่าเรื่องที่แก้ไขไม่ได้เพราะว่ามันไม่ได้ช่วยให้เราเนี่ยมีความสุขในปัจจุบันนะจ๊ะเอาล่ะ เดินทางมาถึงวันศุกร์แล้วนะคะสำหรับเรื่องการงานของคนที่เกิดวันศุกร์นะ คุณ อย่าตกใจนะคนที่เกิดวันศุกร์ได้ไพ่ The Tower ค่ะซึ่งเป็นไพ่ที่ส่อให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงที่สุดในสำหรับไพ่ยิปซีเลยนะนั่นหมายถึงว่าชาววันศุกร์จะเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบที่ไม่ทันตั้งตัวนะคะซึ่งวราบอกไว้เลยนะว่าไม่ต้องตกใจไม่ต้องคิดว่าเฮ้ยมันต้องแบบทำให้เราถึงขั้นพังทลายลงมาเหมือนในรูป The Tower ที่มีไฟไหม้อะไรต่างๆหรือเปล่านะคะแต่มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณไม่ได้คาดคิดมาก่อนหรือเป็นวิธีที่มีคนมาจัดการให้คุณโดยที่คุณน่ะไม่รู้ว่ามันจะออกมาในรูปนี้เช่นสมมุติว่า คุณอาจจะคาดไม่ถึงว่าคุณโดนย้ายทีม หรือคุณอาจจะคาดไม่ถึงว่าธุรกิจที่ทำอยู่ต้องปิดตัวลงแต่ว่าคุณก็อาจจะมีไอเดียอื่นที่ไปทำได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าคุณอาจจะโดน โยกย้ายหรือโดนให้ออกจากงานอะไรแบบนี้ก็เป็นได้แต่ว่าอาจจะได้เงินชดเชยหรืออะไรมาทุกๆความเปลี่ยนแปลงนะคะมันจะเกิดขึ้นดีขึ้นมาทีหลังเสมอขอให้ คนวันศุกร์นะคะใจเย็นๆแล้วก็มองโลกในแง่ดีไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามนะคะอย่าเครียดค่ะ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ได้คาดคิดไว้มันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อเพราะฉะนั้นต้องใช้ชีวิตอย่างมีสติเนาะต่อมาในเรื่องของความรักนะคะได้ไพ่5ถ้วยในช่วงสัปดาห์ 1-7 พฤศจิกายนนี้ดูเหมือนกับว่าจะมีเรื่องราวที่ต้องเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นสำหรับชาววันศุกร์เยอะเหมือนกันนะคะสำหรับเรื่องความรักเองก็หนีไม่พ้นนะคะอะไรที่จะเกิดก็ต้องเกิดเช่น ถ้าสมมติว่าความรักมาถึงจุดที่ต้องจบเราก็คงต้องทำใจแล้วก็ move on นะคะต้องก้าวต่อไปอย่าไปคิดมากอย่าไปหดหู่นะมันอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะในช่วงสัปดาห์นี้หรือว่าคนโสดก็เช่นกันอาจจะมีเรื่องที่ผิดหวังไปแอบชอบใครแล้วเขาไม่ได้คิดแบบเดียวกับเราอะไรแบบนี้มันก็เป็นเรื่องที่ทุกคนเคยผ่านมาแล้วนะคะไม่ใช่เราคนเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้กำลังใจคนวันศุกร์หนักๆเลยนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ ขอให้มีสติไว้ก่อนกันแล้วกันเพราะคำแนะนำจากพี่ลูกเต๋านะคะเขาบอกว่ากราฟชีวิตของคุณเนี่ยกำลังจะขึ้นสูงแล้วแน่นอนว่าไม่มีอะไรที่ตกต่ำอยู่ตลอดแล้วก็ไม่มีอะไรที่อยู่ในจุดที่สูงสุดตลอดเช่นกันนะคะชีวิตของชาววันศุกร์ในสัปดาห์หน้าก็เช่นกันนะคะนั่นหมายถึงว่าแม้ว่าจะมีเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นกับคุณก็ตามให้คิดเสมอว่าหลังจากนั้นชีวิตคุณจะเป็นขาขึ้นแล้วนะคะเราก็ เตรียมสติเตรียมตัวไว้รอรับเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นถัดจากนั้นก็แล้วกัน ต่อมานะคะเข้ามาถึงชาววันเสาร์แล้ว ชาววันเสาร์นะคะ ในเรื่องของการงานคุณได้ไพ่เด็กถือเหรียญนะ Page of Pentacles นั่นหมายถึงว่าสิ่งที่คุณทำอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรือการงานต่างๆเนี่ย จะมีผลกำไรให้คุณได้ชื่นใจบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ยังดีนะคะ ถือว่าในเศรษฐกิจแบบนี้ในช่วงที่ทุกคนเจือนๆกันแบบนี้ แต่ว่าชาววันเสาร์เนี่ยจะสวนกระแสนิดนึงก็คือว่า อาจจะพอมีกำไรหรือว่ามียอดขายอะไรที่ทำให้คุณเนี่ยใจชื้นขึ้นมาบ้างนะคะ มันอาจจะยังไม่ได้ใหญ่โต มันอาจจะยังไม่ได้เป็นก้อนที่แบบโอ้โหฟู่ฟ้าหวือหวามาก แต่มันก็ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่ามาถูกทางแล้วนะคะ หรือว่าทำให้คุณรู้สึกมีกำลังใจนะคะ ก็ขอให้เก็บความพยายามนี้ เก็บแรงบันดาลใจนี้ เก็บความทะเยอทะยานนี้ไว้กับตัวเองนานๆด้วย ไม่ใช่แค่อาทิตย์นี้อาทิตย์เดียวนะคะ ต่อมาในเรื่องของความรักนะก็ได้ไพ่ Page of Cups นะคะ คือว่าในสัปดาห์ 1-7 พฤศจิกายนเนี่ย ถ้าสมมติว่าคุณ มองหาความรักอยู่นะ เป็นไปได้ที่จะมี ผู้ชายนะคะที่อายุอ่อนกว่าเรานะคะชายหรือหญิงก็ได้แหละเอาจริงๆแล้วนะการดูไพ่ไม่ได้แบ่งแยกเพศนะเอาเป็นว่าจะเจอคนที่อายุน้อยกว่านะคะมาให้ความสนใจในตัวคุณมาตามจีบคุณมาคอยเหมือนกับว่าเอาอกเอาใจคุณนะเขาเป็นคนที่น่ารักมากๆด้วยนะคะยังไงก็ลองพิจารณาดูนะคะแล้วจะไม่ผิดหวังเลยเพราะว่าเขาน่ารักมากจริงๆนะคะสำหรับคนที่มีคู่มีแฟนแล้วก็เช่นกันนะคะจะเป็นช่วงที่ คู่ของคุณหรือแฟนของคุณเนี่ยทำตัวน่ารักออดอ้อนออซอเอาใจนะคะเป็นช่วงที่มีเวลาหวานๆด้วยกันนะในสัปดาห์หน้านี้เรียกว่าชาววันเสาร์เนี่ยจะค่อนข้างกระชุ่มกระชวยเป็นพิเศษนะคะยังไงเวลาก็ขอแสดงความอิจฉาไว้ล่วงหน้าเลยแล้วกันเนี่ยตาร้อนแล้วนะคะต่อมา คำแนะนำนะคะจากพี่ลูกเต๋าได้เป็นรูปนี้นะคะเป็นแอปเปิลแต่ว่าดูซิแอปเปิลมีหนอนชอนชัยออกมาด้วยนั่นหมายถึงว่า แม้ว่าสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะคะของคนวันเสาร์เนี่ยจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นมากมายก็ตามแต่ลูกเต๋าก็แนะนำว่าให้ลองพิจารณาดูดีๆเพราะว่าไม่มีสิ่งใดที่เกิดขึ้นโดยไม่มีข้อเสียเลยนะคะในทุกอย่างก็จะมีทั้งด้านดีและข้อเสียของมันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าไว้วางใจแต่ข้อดีของมันจนลืมมองข้อเสียไปเพราะมันอาจจะเป็นเหมือนหนอนที่ชอนชัยอยู่ในแอปเปิลลูกสวยๆก็ได้นะคะโอเคแต่ว่าไม่ต้องหน่อยวลาเชื่อว่า เราเนี่ยลูกเพจวลาเนี่ยมีสติมีสัมปชัญญะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นเราก็พร้อมรับมือนะคะ สุดท้ายแล้วสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ ในแง่ของการงานนะ ชาววันอาทิตย์จะได้ไพ่ Justice นะคะ ก็คือเป็นไพ่แห่งผู้รักษาความยุติธรรมนะคะ หมายถึงว่าอะไรก็ตามที่เคยบิดเบี้ยว หรือว่าอะไรก็ตามที่เคยไม่ยุติธรรมต่อคุณนะคะ มันจะกลับเข้ามาสู่ความเป็นจริงนะคะ คุณเคยทำดีไว้ คุณก็จะได้ดีแน่นอนนะคะ เพราะความยุติธรรมกำลังจะบังเกิดคุณ ถ้าคุณทำถูก คุณมั่นใจไปเลย มั่นหน้าไปเลยว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันถูกต้อง เพราะว่าความจริงจะปรากฏแล้วนะคะ อะไรที่มีคนเคยใส่ร้ายหรือว่ามองคุณไม่ดีเนี่ย มันจะค่อยๆได้รับการแก้ไขแล้วก็มีความยุติธรรมเกิดขึ้นนะคะสำหรับคนที่ทำธุรกิจหรืออะไรเงี้ยที่เคยมีคดีความหรือว่าจะฟ้องร้องกับใครนะ คุณก็มีโอกาสชนะนะคะ เรียกได้ว่า คนเนี่ยมองเห็นแล้วว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณไม่ได้ผิดนะคะ หรือว่าภาพลักษณ์ของคุณที่เคยมีคนเมาส์คนพูดถึงในเรื่องที่ไม่ดีต่างๆเนี่ยก็จะได้รับการแก้ไขนะคะ ยินดีด้วยนะ ได้รับความยุติธรรมแล้วนะคะทำดีได้ดีนะ แต่ว่าถ้าทำไม่ดีไว้เวลาก็ขอบอกเลยว่าทุกคนก็จะเห็นเช่นกันนะคะ ต่อมาในแง่ของความรักนะ ได้ไพ่3ถ้วยลันลานะคะ นั่นหมายถึงว่า ในช่วงนี้นะ ชาววันอาทิตย์ก็แฮปปี้ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือว่าคนมีคู่แล้ว อาจจะได้ควงแขนควงคู่กันไปดูตามงานอีเวนต์งานคอนเสิร์ตหรือว่างานรื่นเริงต่างๆนะคะ ได้ไปงานมงคลสมรสอะไรอย่างเงี้ย ได้พบเจอเพื่อนนะคะ ควงแขนกันไปที่นั่นที่นี่อะไรอย่างงี้นะ แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังพวกมือที่3 4 5 นะคะ ที่จะมายุแยงหรือว่าทำให้เราเนี่ยผิดใจกับแฟนหรือว่าคนที่เราชอบได้ก็มีโอกาสเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่ารวมๆแล้วมันน่าจะเป็นในเรื่องของ การเฉลิมฉลอง celebration นะ มีอะไรที่ถูกอกถูกใจเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ในเรื่องของความรักนะคะ เพียงแต่ นั่นแหละอย่างที่บอกไปว่าบางทีเราเจอคนเยอะไง แล้วก็เมาส์กันไปพูดกันมาอะไรเงี้ย มันก็อาจจะทำให้เกิดความรู้สึกแบบเอ๊ะ ระแวงแฟนตัวเองขึ้นมา หรือว่าระแวงคู่ของตัวเองขึ้นมาหรือเปล่า อะไรเงี้ยก็ต้องระมัดระวังด้วยนะ อย่าเมาส์มอยหอยกาบให้มันมากนัก เดี๋ยวเรื่องเล็กๆจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้นะคะ สุดท้ายแล้วคำแนะนำจากพี่ลูกเต๋านะคะ ได้เป็นรูปของแว่นขยาย นั่นหมายถึงว่า ในเรื่องราวต่างๆนานาของคนวันอาทิตย์เนี่ย ในสัปดาห์ที่จะถึงเนี่ยนะ ต้องหาความจริง ต้องหาหลักฐาน ต้องหาความรู้นะคะ ต้องดูอะไรเนี่ยอย่างใกล้ชิด เก็บดีเทลให้หมดนะคะ อย่ามัวแต่สนใจภาพใหญ่นะ เพราะว่าภาพใหญ่เนี่ยมันอาจจะดูสวยงาม หรือว่ามันอาจจะดูสนุกสนานนะคะ แต่ในดีเทลของการกระทำแต่ละอย่างของเรา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การฟ้องร้อง การ ลงทุนนะคะ หรือว่าในเรื่องของความรักเนี่ย มันเป็นไปได้เหมือนกันว่าเราจะหลุดในเรื่องของดีเทล หรือว่าไม่รู้จริงในบางอย่าง แล้วทำให้ตัดสินใจผิดพลาดไป ยังไงก็ขอให้ใส่ใจในรายละเอียดเยอะๆนิดนึงนะคะ เอาล่ะครบแล้วนะคะสำหรับ ในเรื่องของการงานความรักแล้วก็คำแนะนำจากพี่ลูกเต๋าของคนทั้ง7วันเกิดยังไงก็ขอให้ทุกคนประสบแต่ความสุขแล้วก็ความโชคดีนะคะแล้วก็ติดตามVARAมาเล่า ใน3ช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook แล้วก็ TikTok ด้วยค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ